ถ้าสมมติว่าไม่ได้ออกไปไหนเลย ติดธุระติดภารกิจ แล้วก็ถ่ายคลิปไม่เป็น สามารถให้เพื่อนถ่ายคลิป และส่งมาให้เราได้ไหมเพื่อเอาไปลง Amazon Inspire สามารถถ่ายภาพหรือว่าถ่ายคลิปสั้นส่งมาให้เราได้ แต่มันมีข้อแม้อยู่นะคะว่าคลิปนั้นเนี่ยจะต้องเป็นคลิปที่เป็นต้นฉบับ original เท่านั้น ไม่ใช่ว่าเพื่อนคุณก็ทำ Amazon Inspire แล้วคุณก็เอาคลิปนั้นที่ถ่ายคลิปเดียวนั้นไปแชร์ ไม่ได้นะ แบบนี้ไม่ได้เลยนะคะ สินค้าที่เพื่อนคุณถ่ายมาให้เนี่ยจะต้องมีขายใน Amazon ในกระบวนการที่เราจะ อัปโหลดคลิปลงไป เราจะต้องตั้งชื่อคลิปแล้วก็แท็กสินค้า 2 อย่างนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคำถามนี้มันไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่ติดนะ ว่า krukeeoh เองก็เหมือนกันบางทีเราก็ติดธุระนะ บางทีก็ไม่สามารถถ่ายได้เราก็มีเพื่อนไง เราก็มีคนรู้จักไงเราก็มีญาติไง บอกว่ารบกวนถ่ายมาหน่อย ถ่ายเสร็จส่งมาทางไลน์ได้เลย แล้วคุณค่อยมาตัดต่อตกแต่งให้มันแบบว่าดู professional ขึ้นเท่านั้นเอง krukeeoh จะให้ดู คลิปนี้นะ krukeeoh ก็ให้เพื่อนถ่ายมาให้เหมือนกันอ่ะไม่ใช่แค่คุณเท่านั้นนะคะ ที่ติดเรื่องนี้หรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ krukeeoh เองก็เป็นหนึ่งในนั่นเหมือนกัน เพราะว่าก็ให้เพื่อนถ่ายมาให้เหมือนกัน แล้วก็เอาไปลง Amazon Inspire เรียบร้อยแล้วนะอ่ะคุณดูนะ นี่นะ เสื้อโปโล เสื้อตัวนี้จริงๆเพื่อนถ่ายมาให้เป็นภาพนิ่งซะด้วยซ้ำนะ แต่ krukeeoh ก็ไปทำเอฟเฟกต์อาศัยการตัดต่อแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นให้มันดูเป็นเคลื่อนไหว แต่อย่าลืมนะคะว่าตัวคลิปนี้หรือว่าภาพนิ่งนี้จะต้องเป็นภาพ original ต้นฉบับเท่านั้น นะ อ่ะเดี๋ยวไปดู แบบนี้เลยคุณ เนี่ย เป็นภาพนิ่ง ๆ ที่จริงถ่ายภาพเดียวซะด้วยซ้ำแล้ว krukeeoh ก็ไปอาศัยลูกเล่นในการตัดต่อ นะคะ ก็ทำให้มันแบบดูมีความเคลื่อนไหวขึ้น นะ ง่ายไหม เพราะจริงๆ แล้ว Amazon Inspire สามารถลงได้ที่เป็นภาพนิ่ง แล้วก็เป็นคลิปสั้นได้ด้วย แต่ krukeeoh มองว่าการเป็นคลิปสั้นมันดู Impact มากกว่า เพราะว่าเราอยากเห็นการเคลื่อนไหวของสินค้านะ โดยธรรมชาติของเราเวลาที่เราจะตัดสินใจซื้ออะไรเราอยากเห็นนะสินค้าที่มันมี ทั้งบนทั้งล่างทั้งหน้าทั้งหลังประกอบการตัดสินใจนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะ ล่าสุดไปดูวันนี้อุปกรณ์อยู่แถวๆนั้นช่วยถ่ายส่งมาให้หน่อย นี่นะเขาก็ถ่ายส่งมาให้เห็นไหม ก็ต้องถ่ายให้มันมี movement นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปตกแต่งตัดหน้าตัดหลังนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ขออภัยเน็ตไม่ดีนะ แต่ว่าประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ เนี่ยเขาถ่ายมาให้ประมาณ 11 วินาทีเอง เนี่ยก็ถ่าย ซ้ายขวาหน้าหลัง เท่านั้นเอง แล้วก็ส่งมาให้ทางไลน์ นะคะ ส่งมาให้ทางไลน์แล้วเดี๋ยว krukeeoh ไปตัดต่อ แล้วก็ลง Amazon Inspire ก็ทำปกให้เรียบร้อย แค่นั้นเอง ดูง่ายไหมคะคุณ คอร์สนี้เหมาะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มทำออนไลน์มากๆ และตัวนี้แหละจะเป็นแบบเหมือนนะ เป็นเครื่องมือ เป็นชุดเครื่องมือติดตัวทำให้คุณรู้เกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ และหลังจากนั้นคุณค่อยไปต่อยอดขยายศักยภาพของตัวเองในการสร้างตัวตนแล้วก็ทำออนไลน์แบบเต็มรูปแบบ แต่ให้คุณเรียนรู้วิธีการหาเงินจากการทำธุรกิจออนไลน์แบบง่ายตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้ไป แคปมาจากตัว Amazon Inspire ที่ Influencer ทุกคนนะคะ เอาลงคุณจะเห็นว่าเนี่ยแทบไม่มีอะไรเลย แต่ละคลิปเนี่ยประมาณ 10 วินาที 15 วินาที แล้วก็ให้เห็นสินค้า พร้อมกันนั้นก็แท็กสินค้าเข้าไปด้วย ประมาณนี้เลยนะคะ ความง่ายมันอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็มันมีความสนุกในการทำด้วยนะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปคิดเยอะ ไม่ต้องกังวลอ่ะ โอเค ดีไหม เนี่ยแบบง่ายๆเท่านี้เลย